สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอรรถ บุนนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะเมื่อวานเราก็คุยกันเรื่องเกาหลีเหนือโดยภาพรวมตั้งแต่ภาวะ
ครับ อืม ใช่
อดตาย
อืมคนตายในปัจจุบัน
ปีสองพันสิบสองนะคะเอ่อการประกาศสงครามกับมหาอำนาจนะคะแล้วก็เป็นที่หวั่นเกรงกันมากแล้วก็ยังเป็นคำถามอยู่ว่าเกาหลีเหนือมีอาวุธนิวเคลียร์
อืม ครับ ใช่นะฮะ ใช่ว่าครับ จริงหรือไม่
อย่างที่กล่าวอ้างหรือไม่
ใช่
อีกประเด็นหนึ่งก็คือบทความนะคะของคุณอัคนัทนะคะที่ไปเยี่ยมไปไปเที่ยวเกาหลีเหนือมาแล้วก็พบปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจหลายอย่าง
ครับ ใช่ อืม
เช่น การสร้างภาพอวด
อืม
ชาวโลกนะคะให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ความก้าวหน้า
อืม
แล้วก็ภาวะ เขาเรียกว่าอะไรดีภาวะสร้างความน่าเลื่อมใส
ครับ
ให้กับผู้นำแล้วก็สร้างความนิยมรักใคร่ให้แก่ตัวผู้นำ
อืม ใช่ครับ อืม
อย่างไม่เสื่อมคลาย
อืม
ด้วยการติดป้ายคำขวัญและเขาบอกว่า ไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนในเกาหลีเหนือเราจะเห็นรูปผู้นำมองมายังทางเราอยู่ตลอดเวลาคุณอาร์ต
ครับ อืม อืมเขามีงานบอกว่าอันเนี้ยเรียกว่าลัทธิบูชาบุคคลหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
cult of personality นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อลองพูดผมจะอธิบายว่าไอ้ cult of personality เนี่ยคืออะไรบ้างนะฮะนะมีศาสตราจารย์เจนการ์ดเนอร์ที่ทำวิจัยเรื่องนี้บอกว่าเอ่อลัทธิบูชาบุคคลเนี่ยคืออำนาจในเชิงนามธรรมดูเหมือนไม่เพียงพอสำหรับจิตใจในของมนุษย์ซึ่งมีแนวโน้มว่ามักจะเรียกร้องให้แปลงอำนาจนั้นให้มีตัวตนขึ้นมาเป็นจุดศูนย์รวมแห่งความเคารพเทิดทูนอีกทั้งยังเลือกที่จะยึดมั่นตัวบุคคลมากกว่ากฎระเบียบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงนี่เขาก็วิเคราะห์ตัวผู้นำของเกาหลีเนี่ยว่าจะเป็นในลักษณะนี้นะครับว่าลัทธิการเทิดทูนบูชาบุคคลมักเกี่ยวกับความชื่นชอบตัวบุคคลซึ่งมีให้เห็นเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับถ้าเราเห็นในชีวิตประจำวันก็คือพวกแม่ยกนะฮะที่จะไปชื่นชอบดารานักร้องนะครับหรือลูกน้องที่เทิดทูนผู้บริหารอย่างเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เห็นในชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ ใกล้เคียงกับภาวะไอดอลนะคุณอาร์ต
ใช่ครับก็ก็จะมีแต่ว่าขอบเขตของความรู้สึกเนี่ยอาจจะเริ่มจากความเลื่อมใสนะฮะแล้วก็ก้าวไปสู่ความชื่นชอบแต่เมื่อเลยกรอบนั้นก็จะเข้าขั้นถึงขั้นคลั่งไคล้หรือเข้าใกล้ตามลัทธิความหมายเชิงศาสนา
ค่ะ
ซึ่งเกินเลยจากความชอบและศรัทธาขั้นพื้นฐานนะฮะเพราะฉะนั้นรัฐรัฐที่บูชาบุคคลเกินกินความกว้างนะครับตั้งแต่ในลัทธิไปจนกระทั่งถึงขั้นแบบว่าในลักษณะโอเวอร์มากๆด้วยนะฮะ
เรียกว่า cult personality นะคะเขาบอกว่าทฤษฎีนี้พัฒนามาจากทฤษฎีของ
ใช่ครับ
Max Weber นะคะ
อืม
ซึ่งใช้อธิบายบุญญาธิการของผู้นำในโลกยุคก่อนสมัยใหม่คุณอาจซึ่งเราอาจจะพบได้ใน
ครับ อืม
การบูชาจักรพรรดิของญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน
อืมใช่ครับในตอนช่วงช่วงต้องต้องบอกว่าก่อนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแพ้นะฮะ
ค่ะ หรือว่าในจักรวรรดิโรมันนะคะ
ครับ
ในวัฒนธรรมอินคาในทิเบต เราก็จะเห็นการการสร้างลัทธิ
อืม
บูชาตัวบุคคล แต่อันนั้นจะบูชาในลักษณะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับ
มีพลังเหนือธรรมชาติ
อืม
แต่ลัทธิบูชาตัวบุคคลในโลกสมัยใหม่
อืม
เขาบอกว่ามันสามารถกระทำได้ผ่านภาพถ่าย
อืม
การบันทึกเสียง
ครับ
ภาพยนตร์แล้วก็สื่อสารมวลชน
อืม
รวมถึงการศึกษาสาธารณะคุณอาจ
อืมโฆษณาชวนเชื่อต่างๆนะฮะเอ่อเพลงปลุกใจเหล่านี้ก็จะอยู่ในเป็นเครื่องมืออันหนึ่งในในอันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ทั้งหมดที่เราพูดถึงลัทธิบูชาตัวบุคคลนั้นก็เพื่อที่จะโยงเข้าสู่ประเทศเกาหลีเหนือว่าเกาหลีเหนือสามารถสร้างความชอบธรรม
อืม ครับ อืม อืม
ให้กับตัวผู้นำแล้วสามารถปลูกฝังลัทธิบูชาผู้นำ
ใช่ครับ
ขึ้นอย่างเข้มแข็งมากนะคะในซึ่งใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะคุณอาจเพราะว่าผู้นำของเกาหลีเหนือเพิ่งจะมาถึงรุ่นที่สาม
อืม ครับ อืม
จากคิมอิลซุง
อิลซุงมาคิมจองอิลแล้วก็คิมจองอึน <laughs> ต้องต้องต้องดูโพยนิดนึงนะ
แล้วคิมจองอึนนี่ก็เพิ่งกำลังจะขึ้นมาแล้วตอนนี้นักวิเคราะห์สถานการณ์โลกก็กำลังจะมองว่า
ใช่ครับขึ้นมา อืม
คิมจองอึม
อืม
จะแข่งบารมีของ
คิมจองอิล
คิมจองอิลซึ่งยิ่งใหญ่มากคุณอาจในในความรู้สึกของคนเกาหลีเหนือเขา
ใช่ครับ อืม แต่ความจริงคิมจองอิลก็ต้องผ่านในลักษณะนี้มาเหมือนกันเพราะว่ากว่าจะสร้างบารมีให้เท่ากับคิมอิลซุงซึ่งเป็นผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ยากมากเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ แต่อย่าลืมว่าสมัยคิมอิลซุง
อิลซุง
mass media หรือว่าสื่อสารมวลชนไม่ทันสมัยและไม่แพร่หลาย
อืม ไม่ได้ทันสมัยเท่านี้ครับอืม
คือมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่ทันสมัยพอ
อืม
เพราะฉะนั้นยุคของคิมอิลซุงจึงเป็นยุคคล้ายๆยุคทองอ่ะคุณอาจ
ใช่ครับ
สามารถสร้าง cult of personality หรือว่าลัทธิบูชาตัวบุคคลเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมาก
อืม
ก็จะตกเป็นภาระของคิมจองอึม
อืม
ที่จะต้องตอนเขาเลยต้องประกาศสงครามไง เพื่อที่จะทำให้คนรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีแสนยานุภาพเขา
อืม มีบารมี
เขาสร้างประเทศให้ยิ่งใหญ่ให้เกาหลีเหนือเนี่ยยิ่งใหญ่เหนือ
อืม
ทุกๆประเทศในโลกคุณอาจทีนี้ในหนังในหนังสือพิมพ์นะคะในสื่อของเทเลกราฟเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เขาได้รวบรวมเขาใช้คำนี้ค่ะ The Incredible Kim Jong Il and His Amazing Achievement อันนี้ตอนท่านผู้นำคนแรก
อืม ครับ อืม
ที่จะเป็นประธานประธานาธิบดี forever เนี่ยนะคะชั่วกัลปาวสาน
อืมอืมคิมอิลซุงใช่ครับ
คิมจองอิลค่ะ
อืม
คิมอิลซุงนี่เป็นคนแรกนะคะที่เป็นประธานาธิบดีเอ่อ
ครับ ชั่วนิรันดร์
ชั่วนิรันดร์ต่อมาคิมจองอิลนะคะ
อืม
ได้สร้าง Amazing Achievement หรือเกียรติยศ
ครับ
อันเหลือเชื่อนะคะแล้วก็ทำให้คนเกาหลีเหนือเนี่ย
อืม อืม
เชื่อว่าผู้นำของเขาเนี่ยเก่งไปหมดเลยคุณอาจเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่า
ครับ
ผู้นำเกาหลีเหนือนะคะได้ใช้กลวิธีใดบ้างที่จะสร้างภาวะความเป็นผู้นำผู้มากด้วยบารมีจนไม่ต้องคำถามเลยไม่ต้องมีใครตั้งคำถามเลยในเกาหลีเหนือผ่านเครื่องมืออะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ค่ะคุณอาจ เราได้คุยกันนะคะว่าสิ่งที่ทำให้เกาหลีเหนือเป็นอย่างเกาหลีเหนือทุกวันนี้เพราะมันมีการสร้างลัทธิบูชาผู้นำเกิดขึ้นคุณอาจ
อืม ใช่ อืมคือเขาเรียกว่าลัทธิบูชาบุคคลนะฮะ Cult of Personality นะฮะมีอาจารย์เจนการ์ดเนอร์นะฮะที่ทำวิจัยเรื่องนี้เขาให้คำนิยามว่าเอ่ออำนาจเป็นอำนาจในเชิงนามธรรมดูเหมือนไม่เพียงพอสำหรับจิตใจของมนุษย์ซึ่งมีแนวโน้มว่ามักจะเรียกร้องให้แปลงอำนาจตัวนั้นของให้มีตัวตนเป็นจุดศูนย์รวมการแห่งความเคารพเทิดทูนนะครับแล้วก็ที่จะยึดมั่นตัวบุคคลมากกว่ากฎระเบียบด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยฮะก็คือการลัทธิบูชาบุคคลเนี่ยถ้าพูดถึงมีความตั้งแต่มีการชื่นชอบตัวบุคคลที่เป็นเรื่องชีวิตประจำวันอย่างเช่นแม่ยกเอ่อเอ่อแฟนคลับนะฮะตามดาราหรือตามเอ่อนักร้องตามพระเอกลิเกนะครับจนกระทั่งลูกน้องที่เทิดทูนเจ้านายตัวเองนะครับจนกระทั่งประชาชนที่รักผู้นำของประเทศนะฮะขอบเขตเนี่ยก็อาจจะเริ่มจากความเลื่อมใสนะครับไปสู่ความชื่นชอบถ้าเลยจากกรอบนั้นเนี่ยก็จะเข้าขั้นคลั่งไคล้นะครับหรือใกล้ความเป็นลัทธิของความหมายเชิงศาสนานะฮะ
ค่ะ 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 แต่ทีนี้คุณอาจเมื่อเวลา Cult of Personality เนี่ยเวลามันเกิดขึ้นกับดาราเกิดขึ้นกับเจ้านายเนี่ย
ครับ อืม อืม
ผลกระทบมันไม่ค่อยเยอะแต่แต่เวลาที่มันถูกนำมาใช้ในทางการเมืองคุณอาจมันจะถูกใช้ผ่านสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือสื่อสารมวลชน
ครับ อืม ใช่แล้วนะครับ
การโฆษณาชวนเชื่อ
อืม
แล้วการใช้สื่อสารมวลชนการโฆษณา
ชวนเชื่อ
โฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมันจะสร้างการ idealize หรือการสร้างบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้กลายเป็นภาพอุดมคติเป็นฮีโร่
อืม ครับ
เป็นภาพคล้ายๆกึ่งกึ่งพระเจ้าด้วยคุณอัดแล้วหลายๆครั้งนะคะการสร้างเหล่านี้มันจะต้องสร้างกระบวนการสรรเสริญเยินยอคุณอัดขึ้นมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อืม ใช่ครับ อืม
นะคะแล้วจะทำให้เกิด อำนาจอย่างเหลือล้นจน หยุดการตั้งคำถามต่อความศักดิ์สิทธิ์หรือบุญบารมีของของบุคคลผู้นั้น
อืม อืม
ซึ่ง มันสืบเนื่องมาจากศาสนาโบราณเหมือนกันซึ่งเราก็อาจจะพบในวัฒนธรรมเดิมเช่นอินคานะคะ
ครับ อืม
ทิเบตหรือว่าเมื่อมันถูกนำมาใช้ในการเมืองการบูชาจักรพรรดิในญี่ปุ่นเป็นต้นคุณอาจ
ใช่ครับต้องเป็นการบูชาจักรพรรดิก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับที่ยังนับถือเป็นเหมือนเทพเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้พอล่วงเข้าสู่เวลาของสมัยใหม่นะคะลัทธิบูชาบุคคลจะถูกสร้างผ่านเทคโนโลยีหลายอย่างคุณอาจเช่นการถ่ายรูป
อืม ฮะ
การอัดเสียงภาพยนตร์นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ใช้ในการสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากๆก็คือผ่านการศึกษามวลชนคุณอาจ
อืม ครับ อืมนะฮะแอดเข้าไป
ซึ่งในเกาหลีเนี่ยเกาหลีเหนือเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าระบบการศึกษาทั้งหมดนะคะ
อืมใช่
ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อจะบูชาผู้นำของเกาหลีเหนือตั้งแต่คิมอิลซุงคิมจองอิลแล้วก็จะลงมาถึง
อืม คิมอิลซุง คิมจองอึน
คิมจองอึม
นะฮะทีนี้เรามาดูตอนคิมอิลซุงนะครับว่าเขาทำอย่างไรให้ปลูกฝังลัทธินี้ขึ้นมานะฮะว่าใช้สิ่งปลูกก่อนที่จะมีพวก
ค่ะ ค่ะ
mass communication เหมือนยุคคิมจองอิลนะฮะเขาก็ใช้เพลงสรรเสริญเพลงปลุกใจนะครับหรือว่าแปะภาพที่เป็นคิมอิลซุงเนี่ยทั่วไปหมดนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่เป็นที่สาธารณะเนี่ยให้เป็นชื่อคิมคิมอิลซุงนะครับมหาวิทยาลัยคิมอิลซุงจัตุรัสคิมอิลซุงเพลงแล้วก็มีเพลงปลุกใจเพลงนายพลคิมอิลซุงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็เลยจะทำให้เอ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
personality ของเอ่อคิมอิลซุงเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเด่นชัดแล้วก็กลายเป็นผู้นำ
มันเป็นอย่างนี้นะคุณอาจคือไม่ว่าจะเดินไปทางไหนเนี่ยคุณก็จะเห็นรูปท่านผู้นำคุณจะได้ฟังเพลงสรรเสริญท่านผู้นำมันกลายมามันถูก
อืม
embody อ่ะคุณอาจมันถูกหลอมละลายแล้วมันถูกกลืนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราเมื่อเราตื่นมาเราก็อาบกิน
ครับ ครับ
บุญบารมีของท่านผู้นำและทำให้เรารู้สึกว่านี่เป็นศาสนาที่เราจะต้องบูชาและไม่ต้องตั้งคำถามแล้วถ้าหากมีใครมาดูหมิ่น
อืม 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 ครับ
มาดูถูกสิ่งที่เราบูชาเราก็จะเกิดความโกรธด้วย
อืม อืม ครับ อืม
ทีนี้ในหนังสือพิมพ์เทเลกราฟค่ะคุณอาจก็ได้พูดถึงเขาบอก
อืม
The Incredible Kim Jong Il
อืมมาถึงรุ่นลูกแล้วนะครับ
นี่คือรุ่นลูกนะคะรุ่นลูกก็สืบทอด
รุ่นที่สอง
สืบทอดการสร้าง cult personality หรือลัทธิบูชาตัวบุคคลนี้ขึ้นมานะคะบอกว่ารวบรวมสิ่งที่น่า
ครับ
amazing ความสามารถที่น่าตื่นตาตื่นใจที่คิมจองอิลได้สร้างไว้ให้กับคนเกาหลีเหนือเริ่มตั้งแต่เกิดเลยคุณอาจเขาไปเคลมว่าเขาเกิดที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ชื่อแพกดู
อืม ครับ อืม อืม
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
แล้วตอนที่เขาเกิด
อืม
ในชีวประวัติที่เขียนให้นักเรียนอ่านให้ใครๆทั้งโลกนี้อ่านนะคะพอเขาเกิดปุ๊บก็มีสายรุ้งสองสายพาดผ่าน
อืม ครับ
เป็นการอัศจรรย์ของธรรมชาติมากเลยคุณอาจ
อืม
ไม่เพียงแต่มีสายรุ้งคุณอาจยังมีดาวดวงใหม่ฉายแสงขึ้นมาเหนือน่านฟ้าเกาหลี
อืม ครับ อืม อืม
เหนือภูเขานั้นน่าอัศจรรย์มาก
เขายังมีอีกนะครับว่าอุณหภูมิซึ่งปกติตรงภูเขาแพกทูนี่จะหนาวมากลบยี่สิบเก้าองศาเนี่ยในวันที่กำเนิดของคิมจองอิลเนี่ยลบสิบแปดองศาอากาศอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อและพระอาทิตย์เจิดจ้าอากาศสดชื่นขึ้นมาด้วยทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ด้วยความ
สุดยอดอืม
บุญนะอ่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะที่เขาเขียนไว้
อืม
นอกจากนี้นะคะยังมีความสามารถพิเศษคุณอรรถเกิดมาได้สามอาทิตย์เดินได้
อืม
เกิดมาได้แปดอาทิตย์ก็พูดได้แล้ว เป็นทารกอัจฉริยะคุณอรรถ
อืม อืม
พอเป็นทารกอัจฉริยะไปตีกอล์ฟครั้งแรก จับไม้กอล์ฟครั้งแรกนะ คุณอรรถก็ได้ สามสิบแปด under par แล้วก็ได้ hole in one นะคะสิบเอ็ด
แต่ใน
hole in one ทันทีเลย
แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เกิดที่แพ็กทูนะครับเขามีอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วบันทึกฝั่งโซเวียตบอกว่าเอ่อเกิดในปี
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่สหภาพโซเวียตครับในหมู่บ้านเวียสโกเยนะครับใกล้เมืองคาบารอฟนะครับใกล้พรมแดนจีนนั่นเองแต่ทำไมเขาต้องตั้งว่าไปเกิดที่แพ็กทูเนื่องจากว่าที่เนี่ยเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ราชวงศ์เกาหลีประกอบพิธีกรรมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ชอบทำในการที่จะสร้างนะฮะให้คิมจองอิลเกิดที่นี่แล้วก็จะได้มีบุญบุญบารมีแล้วทำไมถึงเป็น
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ในต้องโกหกปีที่เกิดเนื่องจากจะทำให้ปีเนี่ยเป็นคู่นะฮะสมมติว่าพ่อครบสิบลูกครบหนึ่งอย่างเงี้ยฮะพ่อครบสามสิบลูกครบสี่สิบคือให้คู่กับคิมอิลซุงนะฮะมาด้วยตลอดถึงเลยให้
ห่างกันสิบปีจะได้มีการเฉลิมฉลอง
ห่างกันสิบปี มีการเฉลิมฉลองพร้อมกัน
คือมันดูเป็นการอัศจรรย์ของธรรมชาติไปซะทุกอย่างไงคุณอรรถ
ใช่ครับ แล้วก็เฉลิมฉลองพร้อมกันก็จะทำให้ภาพจำของลูกคิมจองอิลเนี่ยคู่ไปกับคิมอิลซุงด้วยเลย
มาดูความสามารถพิเศษนะคะ คือนอกจากเป็นทารกอัจฉริยะแล้วเนี่ย พออยู่ป หก สามารถไปแก้ไขความรู้ของครูประวัติศาสตร์ได้หมดเลย เนื่องจากมีความรู้มากกว่า
อืม
ไม่เพียงเท่านั้น เขียนโอเปร่าหกเรื่องภายในเวลาสองปี
โอ้ my god
แล้วยังเป็นผู้ออกแบบหอคอยจูเชนะคะลัทธิจูเชที่เราพูดถึงนั่นเอง
ใช่ครับ อืม
นอกจากนี้นะคะ ยังเขียนหนังสือถึง หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม
อืม
ในระหว่างที่ยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยก่อนที่จะจบการศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่คุณอาจ
หนึ่งพันห้าร้อยเล่ม
หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม
เขียนยังไงครับเนี่ย
เป็นคนมีความสามารถมากเลยคุณผู้ชม เกิดมาสามอาทิตย์ก็เดินได้นะคะยังไม่ทันเรียนจบมหาวิทยาลัยเขามีผลงานการแต่งหนังสือ หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม มีผลงานการแต่งโอเปร่าออกแบบ หอคอยเป็น
ออกแบบอนุสาวรีย์ครับ
ในการรับรู้ของคนเกาหลีเหนือนะคะ
อืม
คิมจองซุงเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ
คิมจองอิลครับ
คิมจองอิล <laughs> เป็นผู้พ่อเนี่ย คิมจองอิลเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเหลือล้นจน จะเรียกว่าอะไรดีคุณอาจเป็นเป็นอัจฉริยะนะคะมีความสามารถในหลากหลายแขนงมาก
อืม นะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาดูกันต่อนะคะว่าการสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคลให้กับผู้นำของเกาหลีเหนือยังกระทำหะยังกระทำด้วยวิธีการใดบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
เรามาต่อกำลังสนุกเลยครับผมอยากฟังสิ่งอัศจรรย์ของคิมจองอิล
สิ่งอัศจรรย์เป็นคนที่มีความสามารถหลายอย่างมากนอกจากจะเขียนหนังสือ
อืม พันห้าร้อยเล่มนี่ผมตกใจมากเลยนะเขียนกันยังไงกันยังไงนะฮะ
แต่งโอเปร่าไม่เพียงเท่านั้นคุณอาจเขาเป็นคนที่สนใจวัฒนธรรม
ครับ อืม
นั่นก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการสร้างหนังคุณอาจสร้างภาพยนตร์
อู้สร้างภาพยนตร์ด้วย
เขาแต่งหนังสือนะคะ ว่าด้วยกับวิธีการเขียนบทภาพยนตร์
อืม
และ แนวทางที่จะทำ production ของการสร้างภาพยนตร์
ครับ
นอกจากนั้นนะคะเขายัง พยายามที่จะเขียนบทภาพยนตร์ขึ้นมาเรื่องหนึ่งชื่อ Diary of a Girl Student
อืม
บันทึก
ของเด็กผู้หญิง
บันทึกของ
เด็กนักเรียนหญิง
เด็กนักเรียนหญิง แต่ในรายงานข่าวนะคะบอกว่าภาพยนตร์ที่เขาโปรดปรานก็คือเรื่อง Friday the thirteenth
<laughs> สิบสิบสามสุดสยอง
สิบสามสุขสยอง สิบสาม สุขสยองเรื่องแรมโบ้
ครับ
แล้วก็ทุกเรื่องที่นำแสดงโดยอลิซาเบธเทเลอร์
โอ้ชอบอลิซาเบธเทเลอร์นั่นเองนะครับ
แต่อย่างนี้มันก็คงหลอกคนได้มั้งเพราะว่าคนเกาหลีเหนือเนี่ยเขาไม่ได้เคยดูหนังอะไรเลยนะคะแล้วก็คิมนะคะยัง
ก็เพิ่งรู้จักอลิซาเบธเทเลอร์ครับ
มีพฤติกรรมการกินข้าวที่แปลกมากเลย
อืมยังไงครับ
นั่นก็คือเขาจะจ้างคนมาตรวจข้าวทุกเม็ดก่อนเขากิน
อืม
ว่าจะต้องเป็นข้าวที่ไม่มีตำหนิเลยแม้แต่เม็ดเดียว
ว่า โอ้โห อาชีพนั้นเขาจ้างเท่าไหร่ครับน่าสนใจมากเลยนะครับ
คุณอยากไปทำใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยก็บอกว่า เขาเนี่ยมีเงินหลาย billion ดอลลาร์
อืมครับ
ในบัญชีธนาคารที่ต่างประเทศนะคะแล้วแต่ละปีเนี่ย
อืม
คือในขณะที่สอนเรื่องเศรษฐศาสตร์เจชูเนี่ยนะคะตัวเขาเองเนี่ยมีเงินหลายพันล้านดอลลาร์แล้วใช้เงินปีละมากกว่าหนึ่งร้อย
อืม อืม
ล้านดอลลาร์ในการสั่งไวน์คุณภาพดีและเหล้าดีๆจากทั่วโลก
อืม ครับ
นอกจากนี้ยังมีงานอดิเรกคือสะสมสุนัข
อืม
หลายๆพันนะคะจนที่เอาไปไว้ในสวนสัตว์
อืม ที่เอาไปไว้ในสวนสัตว์ ครับ
นอกจากนี้นะคะก็ ยังมีการอัศจรรย์อีกหลายเรื่องเพราะว่า
ครับ งั้นเดี๋ยวมาของผมบ้าง เออ
เขาในสายตาของนานาชาติที่เขาส่งส่งว่าเขามีความสามารถอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นนักกีฬา
ครับ อืม อืม
ที่เก่งที่สุดในโลกด้วยคุณหัด
อืม นี่คุณพูดถึงนานาชาติก็ดีนะฮะเพราะว่าคิมจองอิลเนี่ยคือไม่คิดแค่ที่จะเอ่อเผยแพร่ภายในประเทศเท่านั้นนะฮะจะคิดเผยแพร่ตัวเองเนี่ยไปสู่เอ่อประชาคมโลกด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเขียนประวัติของตัวเองนะครับจัดทำเป็นภาษาอังกฤษในปี
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับว่า <coughs> มีเขียนชีวิตวัยเด็กว่า
ค่ะ
ตั้งแต่วัยเด็กสหายคิมจองอิลเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดและหลักแหลมอย่างไม่ธรรมดา
ค่ะ
นับแต่ปฐมวัยเป็นต้นมาสหายคิมจองอิลเป็นผู้ที่มีพลังความฉับไวในการสังเกตพลังการวิเคราะห์อันชัดเจนและความเฉียบแหลมที่เหนือธรรมดาในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆและปรากฏการณ์เป็นผู้ที่มีสมรรถพลสำหรับการคิดอย่างสร้างสรรค์เกี่ยวกับทุกปัญหาผ่านสายตาที่มองการในแนวทางใหม่ๆด้วยความรักอันอบอุ่นต่อเพื่อนมนุษย์และความใจกว้างสหายคิมจองอิลโอบอ้อมอารีไม่เจ้ายศเจ้าอย่างและมีจิตใจอบอุ่นต่อผู้คนอุปนิสัยตามธรรมชาติที่ไม่เหมือนใครนี้ได้รับการบ่มเพาะด้วยการศึกษาชั้นเลิศที่ได้รับจากพ่อแม่และพัฒนากลายเป็นคุณลักษณะและคุณภาพสำหรับผู้นำในการปฏิวัติในอนาคตครับ
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขียนบอกแก่ชาวโลกแต่ชาวโลกกลับไม่รับรู้อย่างนั้น
เขียนบอกกับชาวโลกเป็นภาษาอังกฤษ
คุณอาจคือชาวโลกเนี่ยเป็นคนเชื่อคนยาก
ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นในหนังสือ Huffington Post นะคะได้พูดถึงเรื่องราวแปลกประหลาดที่น่าหัวเราะ
อืม อืม
ของ คิมอิลซุง
คิมจองอิล
คิมจองอิลนะคะซึ่งหลายหลายเรื่องเราได้พูดไปแล้วตั้งแต่เกิดมาแล้วก็มี
ครับ อืม
สายรุ้งหรืออะไรก็ตาม แต่อันนี้แปลกมากเขาบอกว่าเขาไปเรียกค่าไปลักพาตัวผู้กำกับหนังชาวเกาหลีใต้สองคนในปี
เอออันนี้ใช่ใช่ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คุณอาจ
อืม
เพื่อเอามาทำก็อดซิลล่า
อืม
ในเกาหลีเหนือ
อืม
มันมีเรื่องอะไร เขาทำจริงๆแล้วก็ผู้กำกับหนังคนนี้หนีออกไปได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกนะคุณอาจคือจะต้องไปอยู่ในแคมป์ค่าย
อืม ใช่
ค่ายกักกันผู้ใช้แรงงาน
ใช่เขาบอกคิมจองอิลอยากได้อะไรนี่เขาจะลักพาตัวมาเลยนะฮะเหมือน
อยากได้คนทำก็อดซิลล่าก็ลักพาตัวคนทำก็อดซิลล่ามาเลย
ใช่ลักพาตัวมา ก็เหมือนที่ลักพาตัวคนญี่ปุ่นหรือคนอีกประมาณสิบกว่าประเทศเนี่ยมาเพื่อที่จะให้มาสอน spy ในเกาหลีเหนือในการที่จะเอ่อพูดภาษานั้นหรือทำตัวเหมือนคนในชาตินั้นได้นะฮะ
แล้วมีแล้วเขาบอกว่าเขาเคลมว่าเขาไม่ใช้ห้องน้ำเลยเขาไม่จำเป็น
โอ้ตายแล้ว <laughs> รู้สึกอึ้งไปนิดไปไม่ถูกต่อเลย
ไปไปไม่ถูกเลยนะคุณอาจแล้วนอกจากนี้นะคะเขาได้ชื่อว่าเป็นแฟนของทีม
อืม
เอ็น บี เอ
ครับอืม
อ่า แล้วยังมีการบังคับให้ คนที่ติดตามตัวเองนะคะ ต้องกินยาชนิดเดียวกับที่ตัวเองกินด้วยคุณอาจเพราะว่าเออ
อืม
เขาบอกว่าเขาพูดอะไรนะคือที่ให้กินยาแก้ปวดชนิดเดียวกับเขาเพราะว่าเวลาที่เขาขี่ม้าแล้วเขาตกม้าแล้วเขาต้องกินยาแก้ปวดเนี่ยเขาจะได้ไม่ติดยาแก้ปวดอยู่คนเดียว
อืม ครับ อืม อืม
คุณอาจไม่ได้ขี่ม้าคุณอาจไม่ได้ตกม้าคุณอาจไม่ได้เจ็บคุณอาจก็ต้องกินยาแก้ปวดเหมือนกันเพราะว่า
อืม เพราะว่าจะได้ติด
แขกจะได้ไม่ติดยาแก้ปวดอยู่คนเดียวคุณอาจจะได้ติดด้วยนะ
เป็นคุยคนเดียว <laughs> อืม
แล้วก็มีหลายไทเทลคือมีหลายฉายานามคุณอาจตั้งแต่ฉายานามว่าเป็นผู้นำที่รักเป็นเออผู้เออเป็นแสงแสงตะวันฉายฉานแห่งเกาหลีเหนือเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้นำที่น่าเคารพเป็นผู้นำที่เก่งกาจสามารถเป็นพระอาทิตย์ของ
อืม อืม
พรรคสังคมนิยมแห่งพรรคสังคมนิยมเป็นพระอาทิตย์อันยิ่งใหญ่ของชีวิตเป็นมหาบุรุษ ที่สืบเชื้อสายมาจากสวรรค์
อืม
อันนี้เป็นบางตัวอย่างของเอ่อฉายานามของของเขานะคะ
ครับ ของคิมจองอิล อืม
แล้วที่แขกประหลาดใจมากเลยคุณอัด เขาในเกาหลีเหนือเนี่ยเชื่อว่าคิมจองอิลเป็นคนประดิษฐ์แฮมเบอร์เกอร์คุณอัด
เหรอครับ
คือในเกาหลีเหนือเนี่ยเขาเขียนว่าคิมจองอิลเนี่ยฉลาดมากเขาผลิตอาหารชนิดหนึ่งที่มีเนื้อบดเป็นไส้อยู่ระหว่างขนมปังสองแผ่น
อืม อืม
แต่ในเกาหลีเหนือเขาไม่เรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์แต่พอคนข้างนอกอ่านแล้วก็
อืม ก็คือแฮมเบอร์เกอร์
อ๋อมันคือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวของลัทธิบูชาผู้นำที่ถูกสร้างขึ้นในเกาหลีเหนือค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม นะครับวันนี้ชุดสวยๆของคุณคำผกานะครับจากเบสนะฮะแล้วก็รองเท้าจากชาวแอนคีสำหรับของผมนะครับ โฟร์ บาย โฟร์ แมน ครับ
ค่ะวันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ